ถ้าพูดถึงสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับผมแล้วก็เรื่องของครอบครัวนะครับไม่ต้องไปมองอื่นไกลนะครับเราให้ความสำคัญกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่า ลูกๆหลานๆนะครับเฉพาะในครอบครัวที่เราดูแลกันเนี่ยนะฮะ บางทีเราไปทวินหาอะไรที่มันอยู่ไกลจากครอบครัว อยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าหันมาดูครอบครัวเราเนี่ย คนนู้นก็ยังลำบากคนนี้ก็ยังขาดแคลน อยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยมองหน่วยเล็กๆของเราก็คือครอบครัว ผมก็เชื่อว่าถ้าครอบครัวเราดี มีรากฐานที่มั่นคงมีความรักใคร่กลมเกลียวหลายๆครอบครัวมันจะผนึกกันนะครับเป็นสังคมที่น่ารักแล้วก็เป็นประเทศชาติที่มีความยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยความรักความเอื้ออาทรความปรารถนาดีต่อกันครับการทำความดีไม่ใช่เรื่องที่จะต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับลงทุนจากจิตสำนึกที่ดีของเราก่อนเรามีความรู้สึกที่ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก้าวเท้าออกจากบ้านนะครับมันดีตั้งแต่รู้จักให้อภัยบนท้องถนนถ้าเราไปบนท้องถนนใครจะปาดหน้าเราบ้างอะไรเราบ้างเราให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากผู้สูงวัย เด็กเล็กคนพิการคิดเผื่อคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมเยอะๆทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำเนี่ยนะครับไม่ต้องลงทุนอะไร ลงทุนจิตใจที่เป็นสาธารณะ นะครับแล้วก็อาจจะเสียเวลานิดหน่อย ลงแรงนิดหน่อย อำนวยความสะดวกให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเข้าห้องน้ำนะครับข้ามถนนข้ามทางม้าลาย แค่นี้ก็คือ จิตสาธารณะที่น่าชื่นชมแล้วครับไม่ต้องลงทุนจริงๆสำหรับน้องๆอายุสิบห้าถึงยี่สิบปีหรือยี่สิบห้าปีประมาณอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเรา บางส่วนเราชอบเล่นกีฬาใช่ไหมครับเราชอบออกกำลังกายเล่นกีฬาอาจจะไปเล่นฟุตบอลอาจจะไปเล่นวอลเลย์บอลอาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันสามารถคิดให้เป็นกิจกรรมเชิงสาธารณะได้นะครับช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้กัน นะครับอย่างนี้ก็สามารถทำได้ทำได้ทันทีเลยเพียงแต่ว่าต้องอาศัยความสามัคคีนะครับแล้วก็จิตสำนึกที่ดีที่ที่เริ่มต้นแต่แรกนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจ นำเสนอผลงานเข้าประกวดนะครับในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยซึ่งปีนี้เขาจัดเป็นปีที่สิบห้าแล้วนะครับในหน่วยงานที่ใกล้บ้านท่านส่งเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยนะครับจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบห้าร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ความสุขที่ได้จากการทำประโยชน์แก่ผู้อื่นร่วมกันครับ